ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสถานเที่ยวค่ะ นี่ก็คือวัดคงคาเลียบค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาค่ะ เราเข้าดูกันข้างในได้เลย
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทยฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมือง
วัดคงคาเลียบมีนักท่องเที่ยวมากมายเข้ามาเยี่ยมชมไม่ขาดสายค่ะ วัดคงคาเลียบมีทั้งให้ความรู้แล้วก็สามารถถ่ายรูปเพื่อที่จะนำไปใช้ไปแชร์ได้มากมายได้เลยค่ะ
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ก็คือหลวงปู่เฟื่องอินทสุวรรณโนค่ะ อดีตเจ้าอาวาสของวัดคงคาเลียบค่ะ หลวงปู่เฟื่องอินทสุวรรณโน อดีตเคยบวชอยู่ที่วัดคลองพุน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ แต่ตอนนี้วัดก็ได้หายสาบสูญไปจากเหตุการณ์น้ำท่วมค่ะ หลวงปู่เฟื่องอินทสุวรรณโน ท่านเคยเดินธุดงค์ไปทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ลงมาภาคใต้ แล้วก็ได้สร้างวัดคงคาเลียบนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ได้เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทยฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
คือเจดีย์วิหารคนนะคะ เจดีย์วิหารคนนี้มีความกว้าง แล้วก็ รอบๆเจดีย์นี้ก็จะมีหอระฆังให้เยี่ยมชมนะคะ บนยอดเจดีย์นี้ก็จะเป็น ทองคำแท้บริสุทธิ์หลอมไว้บนยอดนะคะ ซึ่งมีความน่าศรัทธาแล้วก็ความนับถือจาก นักท่องเที่ยวและชาวบ้านละแวกนี้นะคะ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทยฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
ในลานรอบๆเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็ระฆัง ซึ่งให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ได้เข้ามาศรัทธาไหว้พระบูชากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเซียมซีหรือว่าการทำบุญเพื่อที่จะให้ความสบายอกสบายใจนะคะ
ไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทยฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
นั่นคือหอระฆังที่อยู่รอบๆเจดีย์นะคะ ซึ่งจะให้นักท่องเที่ยวได้เคาะระฆังกันทั่วทุกลูกเลยนะคะ เพื่อความศรัทธาแล้วก็ความสบายใจของแต่ละบุคคล
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและส นุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
นี่ก็คือรูปปั้นจำลองของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือและที่น่าศรัทธาของชาวบ้านละแวกนี้และผู้ที่มาเยี่ยมชมค่ะ วัดคงคาเลียบก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เยี่ยมชมกันมากมายนะคะ ทั้งพระพุทธรูปรูปใหญ่ แล้วก็พระนอนนะคะ ที่ให้ความศรัทธาแล้วก็ให้ความสบายใจแก่ผู้ที่มาเยี่ยมชม แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรีไม่ว่ามี
ก็ขอขอบคุณณที่นี้นะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเที่ยววัดคงคาเลียบนี้กันให้เยอะๆเลยนะคะ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขี
กลุ่มนะคะก็จะมี 1 นางสาวจยาหนูดำ 2 นางสาวอรนภาสุขเกษม 3 นางสาวอุศนีพ่อขุนขาน 4 นางสาวซอรีหะรุ่งเรือง 5 นางสาวภัคคิมาสัน
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรีไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้